วัสดีครับพี่น้อง พบกับลุงแอ๊กพาแซบเช่นเคยนะครับ วันนี้ไม่ได้พามาแซบนะครับ วันนี้จะมาตัดหญ้าครับผม รับจ็อบตัดหญ้าครับผม นี่ครับ โอ้โหรกมากครับผม มีหญ้าคาด้วยนะครับ ดูครับ นู่นนะครับ เข้าไปข้างในนู่นครับ นี่ครับหญ้าประมาณนี้เนื้อที่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลุงเอ็กซ์จะบอกว่าลุงเอ็กซ์ คิดราคา ค่าแรงเรานะครับ เป็นน้ำมันเราเอ็นเรานะครับ เครื่องตัดหญ้าเรา แต่ข้างในก็ไม่เท่าไหร่ครับผม แต่ก็พอได้ครับ นี่เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ มีเครื่องตัดหญ้าครับผม รับจ้างตัดหญ้านะครับ เป็นอาชีพเสริมได้ครับผม หาเลี้ยงครอบครัวได้เลยนะครับ เดี๋ยวลุงแอ๊กจะบอกว่า 60 ตารางวานี่ใช้เวลาตัดเท่าไหร่ แล้วก็ ค่าแรงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ลุงแอ๊กก็ขอพักเครื่องก่อนนะครับ พักเครื่องพักคนด้วยครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ แป๊บเดียวครับผมลุงแอ๊กหวดนะครับ ประมาณ 30 นาทีนะครับ นี่ครับ ตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ เอ้ายาย ใครนะ
กวาดหญ้าค่ะกวาดหญ้า
อันนี้ก็ป้านีนะครับ เนี่ยครับ ไปไหนก็จะไปด้วยกันนะครับ ลำบากด้วยกันมาตลอดเลย รับจ็อบครับผม ลำบากแล้วเหนื่อยแต่เราก็ มีเงินใช้นะครับ มีเงินใช้จ่ายในครอบครัวนะครับนี่ครับ พื้นที่นี้ก็ประมาณ ตอนแรกลุงแอ๊กบอก50-60ไม่ใช่นะครับ น่าจะประมาณ 70 ตารางวาได้ เหลือข้างในครับผม ข้างในนู้นไม่เยอะหรอก เนี่ยป่ากล้วยก็อุดมสมบูรณ์ครับผมแก่แล้วเนี่ย นี่ครับ อันนี้ต้นกระถินเล็กน้อยแล้วก็ตัดแต่งให้เขาด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวก็ป้านีก็จะตัดแต่งใบกล้วยด้วยนะครับโอ้โหกล้วยแต่ละต้นกำลังงามนะครับ นี่ครับ อันนี้คือตัดปล่อยนะครับ ตัดปล่อยเราไม่ได้เก็บทิ้งแล้วก็ตัดเสร็จเราก็กวาดครับผม กวาดเข้ากอกล้วยนะครับ ให้เป็นปุ๋ยไป นี่ครับ เหลือข้างในนะครับ ไม่เท่าไหร่ครับข้างในเดี๋ยวหวดแป๊บเดียว 15-20 นาทีก็เสร็จแล้วครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ พี่น้องไปหวดมาประมาณ 15 นาทีก็ไม่ถึงแล้วครับ เป็นไงป้านี คนแต่งใบกล้วยนะครับเราก็ต้องแต่งให้เขาสักนิดครับมันรกครับผม กล้วยกำลังงามนะครับโอ้โหแต่ละเครือ นี่ครับ ตัดแล้วก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับกล้วยกำลังแก่เลยครับ นี่ครับ นี่แหละครับเป็น ถือว่าเป็นอาชีพสุจริตนะครับ ทำไปนะครับไม่ต้องอายนะครับลุงแอ๊กไม่อายนะครับ ทำทุกอย่างครับผมใครจ้างไปทำอะไรก็ไปครับผมเป็นอาชีพเสริมนะครับ ตอนนี้ลุงแอ๊กก็มีอาชีพขายยำครับแต่วันนี้เสาร์อาทิตย์ลุงแอ๊กก็จะรับจ็อบเพราะว่าต้องมาทำให้ ลูกค้าที่ คนจ้างวานเรานะครับเพราะเราทำให้เขาประจำนะครับเราก็ต้องมาทำตรงไหนยาวเขาเดี๋ยวเขาก็โทรมาครับ หาหลายๆบ้านครับผมลุงแอ๊กทำมา6 ปีแล้วนะครับก็มีโหเยอะมากครับ ที่ใช้บริการตัดหญ้าทำสวนนะครับ มันเป็นอาชีพเสริมได้ครับผมอันนี้เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับเนื้อที่ประมาณนี้ครับ ค่าแรงก็อยู่ที่400 ถึง 500 บาทครับทำงาน2 ชั่วโมงได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลุงแอ๊กก็จะไปตัดในบ้านให้คุณครูนะครับของเจ้าของที่นี้แหละ ในบ้านอีก400นะครับ วันนี้ลุงแอ๊กก็จะหาเงินได้ประมาณ800 บาทครับผม ในบ้านก็ตัดประมาณ2 ชั่วโมงเช่นกันครับเดี๋ยวในบ้านลุงแอ๊กจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับทำตามลุงแอ๊กพาแซบได้นะครับเป็นอาชีพเสริม ขอให้เรามีเครื่องตัดหญ้านะครับแล้วก็รักในการ ทำให้เอี่ยมทำให้สะอาดทำให้เจ้าของบ้านติดใจแล้วก็ การทำงานก็ คือเราต้องมีความซื่อสัตย์นะครับ เจ้าของบ้านจะไว้ใจเราเราทำให้เอี่ยมให้สะอาดแล้วก็สิ่งสำคัญเลย คือความซื่อสัตย์ครับผม ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานไม่ พูดง่ายๆคือไม่ลักเล็กขโมยน้อยนะครับเห็นอะไรที่ไม่ใช่ของเรา อย่าไปหยิบอย่าไปแตะต้องนะครับ ก็คงจะมีประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆเป็นแนวทางสำหรับ ใครอยากจะทำอาชีพนี้ได้นะครับเป็นอาชีพเสริม นะครับ ซื้อเครื่องตัดหญ้าสักเครื่องครับประมาณ 2,800 ไม่เกิน 3,000 ครับผม ไม่ต้องไปเอาดีๆเป็น 8,000 หรือ 10,000 นะครับเอาแบบลุงแอ๊กนี่ครับใช้มา6 ปีแล้วมีปัญหาครับ เราก็ไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับ เครื่องยังไม่เคยซ่อมมีแต่ซ่อม น้ำมันไม่ลงเล็กน้อยอะไรเงี้ย ล้างคาบูนะครับแค่นี้แหละตอนนี้ก็เลาะใบกล้วยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณFC และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวลุงแอ๊กจะทำคลิปตัดหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางและอาจจะมีประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม